ยุธยาตอนนี้เนี่ยคนแห่ต่อคิวซื้อกันเรียกว่ายอดขายพุ่งกระฉูดเลยนะครับจากอานิสงส์ของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์โพสต์ม้วนโชว์ใน
โอ้
ไอ จี เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดเนี่ยได้ดีทีเดียวหลังจากที่ซบเซามานานเนี่ยนะครับเพราะว่าพิษของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เราจะไปคุยกับคุณธนานันท์สุวรรณโพรุ่งนะครับรองประธาน วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับกระแสนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับคุณธนานันท์ครับมันกระแสมันขนาดไหนฮะหลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์เรื่องของโรตีสายไหมเนี่ยนะครับที่นั่นคึกคักขนาดไหนฮะ
ค่ะ
ก็เท่าที่ไปดูสำรวจด้วยตนเองนะครับก็ก็พบว่าเอ่อกระแสความนิยมหรือว่าตอนนี้ที่ฮิตฮิตขึ้นมาเนี่ยก็ก็มีเยอะขึ้นนะครับนักท่องเที่ยว รวมไปถึงคนที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองด้วยนะก็ตื่นตัวเพราะว่าปกติคนในจังหวัดบางทีก็ไม่ค่อยได้ทานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ <laughs> คือเห็นจน
พอ
ครับ
ชิน
ฮะ
ครับผมพอพอเห็นกระแสตัวนี้มาก็เอ้ยไปลองกินหน่อยซื้อมากินกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีกระแสแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่
ค่ะ
กระแสตัวนี้ก็จะมากระตุ้นนะครับการหมุนเวียนเศรษฐกิจในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ให้ให้เติบโตขึ้นได้ครับ
เห็นข่าวว่าทางผู้อำนวยการท่องเที่ยว ที่สำนักงานพระนครศรีอยุธยาคุณอภิวัฒน์ทัพทัพทิมโตก็ออกมาให้ความเห็นประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็น่าจะเหมือนกับ ขยายขยายผล ในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์นี้ หลังจากที่ความคึกคักมันมีอยู่นี่มันเป็นไปได้ไหม
ได้ครับคืออย่างนี้ครับเอ่อเท่าที่เราคุยกันภายในกลุ่ม วาย อี ซี เองก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยที่อยากให้ไปต่อยอดที่จริงเราที่เราอยากเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เฉพาะในจังหวัดอยุธยาเองด้วยนะครับที่นำไปต่อยอดนะครับอยากให้ให้ทุกจังหวัดเนี่ยเอ่อถ้าเกิดมีโอกาสก็นำไปผสมอย่างเอ่อผสมในในเมนูอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองก็มีร้านอาหารชื่อร้านบุษบา
ค่ะ ค่ะ
บุษบาคาเฟ่เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีกระแสเนี่ยเขาก็นำโรตีสายไหม นะครับที่เป็นของขึ้นชื่อจังหวัดอยุธยานะครับ มา
อ๋อไป
มา
ไป
มา adapt
create ใช่ไหม
ครับผมมา adapt เป็นเมนู
ใส่กับขนม
น้ำใช่ครับใส่น้ำก็คือเป็นกาแฟแล้วก็
อ่า
ท็อปปิ้งด้วยตัว
ตัวสายไหมเฮ้ยดิฉันเคยรับประทานดิฉันดิฉันเคย
สายไหม ใช่
อืม
ใช่ครับ
ก็ก็ก็เป็นการสร้างสีสันนะฮะ
น่าจะก็จะเคยทานก็เคยรับประทานครับ
ครับ
อุ๊ยแต่ตอนนี้หน้าปากซอยบ้านดิฉันก็มีขายแล้วนะ
อ่าปากซอยบ้านผมก็มีฮะ
เออแบบภายเนรมิตขึ้นมาภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่ครับแล้วตรงนี้มันคือการเพิ่ม value added ให้กับเมนูอาหารเนาะแล้วผมว่าเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยสมมติผมปกติกินอเมริกาโน่อยู่แล้ววันนี้ผมเห็นเอ่อเมนูที่เป็นสายไหมมาเออผมอาจจะลองกินไอ้ตัวนี้มันสามารถเพิ่มกำไรให้กับผู้ค้าได้คือ
<laughs>
mark up price เพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะเป็นสินค้าที่อยู่ในกระแส ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าหลายๆจังหวัดเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ได้เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าก็จะเพิ่มเพิ่มรายได้ให้กับแต่ละธุรกิจนะครับเราสังเกตกระแสก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็มีการมาโพสต์ลูกชิ้นลูกชิ้นยืนกิน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็อันนั้นเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมฮะที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ กลายเป็นทั่วประเทศเลยนะทั่วประเทศตามตลาดนัดก็มีลูกชิ้นยืนกินด้วยก็ดีครับเป็นการส่งเสริม
ค่ะ
การ
ค่ะ
การทำธุรกิจในจังหวัดต่างๆครับ
ครับ
นี่ในบางจังหวัดนะคุณเคนโดแล้วก็คุณธนานันท์ดิฉันเคยเห็นเขาชอบประกวดหรือว่ามีของดีอะไรก็จัดเป็นงานอะไรแบบเนี้ยแล้วมีโอกาสไหมว่าจะยกระดับของโรตีสายไหมนี่เป็นงานใหญ่ๆหรือว่าเหมือนประชันหรือมีประกวดอะไรอย่างนี้บ้างมีไหมเออ
เทศกาลโรตีสายไหมอะไรแบบนี้ฮะประจำปีประจำถิ่นอะไรเงี้ยฮะ
คนจะได้แห่ไป ดิฉันละชอบชอบไม่งั้นต้องไปรอคิวหน้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดอ่ะ
ครับก็ก็มีการคุยกันครับว่าอาจจะมีการจัดอีเวนต์ภายในจังหวัดขึ้นมานะครับอาจจะมีการเอาวงดนตรีที่เขาเต้น cover อ่ะมามาผสมกับโรตีสายไหมหลายๆร้านออกเป็นงานแฟร์ก็มีการพูดกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ก็พยายามพูดคุยกันในเรื่องของแนวคิดเบื้องต้นในการในการที่จะเขาเรียกว่า
ค่ะ
follow ตามกระแสว่าถ้าเกิดสมมติดูกระแสอีกสักพักหนึ่งถ้ามันยังมีอยู่อะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะมีการจัดงานตรงนั้นขึ้นมานะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีในจังหวัดครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ การภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดอยุธยาก็น่าจะคึกคักขึ้นมาด้วยเพราะว่าอยุธยาเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเสาหลักทางเศรษฐกิจสามเสา นะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอุตสาหกรรมนะครับรองลงมาก็จะเป็นภาคการบริการการท่องเที่ยวแล้วรองลงมาคือภาคเกษตรกรรม
ครับ
นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้เคยจำจำจำมาได้ไหมครั้งก่อนที่มีละคร
ใส่ชุดไทย
บุพเพสันนิวาส
ใส่ชุดไทยไปอยุธยา
อืม
ใช่ครับโหยุคนั้นเนี่ย
โหสุดยอด
รถติดตั้งแต่สายเอเชียก่อนทางเข้าเมืองครับอันนั้นเป็นกระแสจริงๆแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากๆจริงๆแล้วกระแสนั้นอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดครับ
ค่ะ
ครับและเรามีเอ่อกลยุทธ์ต่อไหมครับตอนนี้มัน fever มากๆเนี่ยนะฮะนอกจากว่าการจัดงานแล้วเนี่ยจะมีกลยุทธ์อื่นๆที่
ฉวยโอกาส อ่า
ทำให้เอ่อแบรนด์ของอยุธยาหรือว่าโรตีสายไหมเนี่ยมันดังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มันติดลมให้มันยาวนานที่สุดเนี่ยฮะ
ครับก็อย่างที่ที่พูดไปนะครับเราเรามีการพูดคุยกันในภายในหอการค้าโดยเฉพาะใน วาย อี ซี เนี่ยที่เป็นคณะทำงานก็เตรียมที่จะวางแผนกันก็จะมีการประชุมกันนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการประชุมหอการค้าภายในภายในก็จะมีการนำเรื่องนี้เข้าไปพูดคุยกัน
ค่ะ
ว่าสามารถผลักดันตรงไหนได้บ้างนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือที่คิดกันไว้ว่าจะไปนำเสนอก็คือเป็นเรื่องของการทำ
ค่ะ
cover dance บวกกับโรตีสายไหมที่ทำเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับอยุธยาเนี่ยเริ่มมีการจัดถนนคนเดินเพิ่ม
ค่ะ โอ
ขึ้น้มานะครับมีการประดับไฟในวัดต่างๆซึ่งเป็นการทดลองการจัดก็อาจจะมีการนำไปประยุกต์กับ
ค่ะ ค่ะ
ถนนคนเดินว่าสามารถที่จะทำได้ขนาดไหนแต่เบื้องต้นอาจจะเป็นแค่แนวคิดในการที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดอีกทีครับ
ค่ะเอ่อเมื่อหลายปีก่อนโควิดนี่มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงกลางคืนเช่นวัดวาอารามหรือว่าการประดับไฟอะไรเพิ่มแบบเนี้ยซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงดิฉันไม่แน่ใจว่าปัจจุบันมันมีแนวความคิดลักษณะแบบนี้ไหมแล้วก็แนวความคิดในการที่จะดิฉันว่ามันไม่ใช่ท้องถิ่นนะมันอาจจะโกอินเตอร์ได้มันมีความเป็นไปได้ไหม
มีความเป็นไปได้ครับตอนนี้ภายในสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงหอการค้าจังหวัดอยุธยาและ วาย อี ซี เนี่ยมีการพูดถึงการทำตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าอยุธยาเนี่ยเป็นภาพจำในการท่องเที่ยวแบบ one day trip
ค่ะ
ความว่ามาเช้ากลับเย็น
แค่แค่มาเช้ากลับเย็นเท่านั้นน่ะน่าจะดึงได้อีกสักวันสองวันนะ
ใช่ที่จริงมันควรจะสามารถที่จะมาและนอนหนึ่งคืนและกลับวันอาทิตย์ได้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าต่อหัว
ครับ
ในที่จะเอ่อให้นักท่องเที่ยวซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนโควิดเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับรายได้ต่อหัวถ้าเป็นคนไทยเนี่ยอยู่สักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทต่อหัวนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ขูดออกมาได้อีกสักพันไหมอ่า
ใช่ครับก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยครับก็สามารถเพิ่มรายได้ต่อหัวแล้วก็ปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นะครับอยุธยาไม่มีโรงแรมที่เป็น budget hotel
อ่า
ครับแต่อันนี้ก็เป็นปัญหา
มันเหมือนแค่ผ่าน
ใช่ครับ พันสี่ พันห้า สตาร์ทนะครับถ้าเอาแบบสะอาดดีๆหน่อยเนี่ยประมาณ พันสี่ พันห้า นะครับก็จะเป็นอุปสรรคในการมาเที่ยวพระนครศรีอยุธยาแต่ปัจจุบันนะครับภายในหอการค้าเองก็มีการลงทุนทำธุรกิจนะครับมีสมาชิกที่ทำเป็น
ค่ะ
budget hotel นะครับประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วสภาพห้องที่ดีๆหน่อย
ค่ะ
เริ่มมีมีเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงสมาคมต่างๆเนี่ยก็พยายามผลักดันในการที่จะจัดถนนคนเดินหรือว่า night market นะครับรวมไปถึงหอการค้าเองนะครับตอนนี้ครับก็จะมีการจัดงานวิ่งที่เป็นงาน night
ค่ะ
เป็นงานวิ่งกลางคืนด้วยเพื่อที่จะทดสอบแล้วก็ทดลองดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวเวลาเปิดไฟกลางคืนแล้วที่เป็นโบราณสถานเนี่ยจะสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ขนาดไหนซึ่งทั้งหมดเนี่ย
เออ น่าสนใจ
ในภาพรวมเนี่ยก็อยู่ในช่วงการพัฒนากันทั้งทั้งองค์คาพยพครับ
เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะคะดิฉันว่ามันมีแนวความคิดนี้แต่ว่าเป็นลักษณะของการเรียกว่า มันยังเป็นการระดมสมองอยู่แล้วก็มันยังไม่ได้เคาะชัดเจนดิฉันว่าอย่างปัจจุบันนี้นี่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสไปไหว้พระไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไปกินกุ้งแม่น้ำใช่ไหมแล้วก็ไปม้วนโรตีไม่ต้องหน้าโรงพยาบาลก็ได้แต่ว่าเหมือนเป็นถนนโรตีแบบเนี้ยนะคะแล้วก็บางทีถ้าอยู่ค่ำได้มีโอกาสวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าไปชม
ครับ ครับ
โบราณสถานในยามค่ำคืนอันนี้ก็น่าสนใจนะแหมดิฉันคิดให้เลยนะ เพราะดิฉันเยอะเที่ยว
ใช่
อืม
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ครับคืออยุธยาเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวในตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยครับในกลุ่มนักธุรกิจเองก็มีการที่จะเปิดร้านหรือว่าเปิดธุรกิจที่เกี่ยวกับภาคกลางคืนเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเราพูดเหมือนเป็นร้านอาหาร เวลากลางคืนหรือว่าเป็นร้านร้านนั่งชิลร้านอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็มีมีเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นธรรมดามีการตกแต่งนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นเป็นบาร์สวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มี
ค่ะ ค่ะ
มีครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยขออนุญาตโปรโมทกันเลยนะครับจะ
อืม
ครับ
มีการ Walking Street นะครับก็เอ่อมีการทดลองจัดไปแล้วรอบหนึ่งก็คือวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีรอบหนึ่งก็คือ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
ค่ะ
บริเวณวัดมหาธาตุวัดราชบุรณะเอ่อราชบูรณะถนนอาจจะยังไม่ยาวมากนะครับแต่ว่าเป็นการที่จะทดลองจัดดูแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยทั้งด้านมาตรการป้องกันโควิดดูหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าได้รับการตอบรับที่ดีเนี่ยรับรองเลยว่าจะมีถนนแบบนี้อีกหลายถนนที่จะจัดในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เคาะแล้วใช่ไหมคะว่ามีแน่แล้วใช่ไหมคะวันที่ก็ออกแล้ว
มีครับตอนนี้คือจัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเสาร์ที่ผ่านมาทดลองจัดไปแล้วหนึ่งช่วงถนนไม่ยาวมากแต่ว่าก็มีร้านค้าแล้วก็มีบรรยากาศก็คือมีการตกแต่ง
ค่ะ
ไฟเนี่ยที่บริเวณรัฐวัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุซึ่งเป็นวัดเก่าที่มีชื่อเสียงของอยุธยา
ค่ะ
เราก็ประดับไฟส่องไปที่บริเวณวัดนะครับเวลาเดินช้อปปิ้งเนี่ยเราก็หันซ้ายหันขวาแล้วก็เจอบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีการทดลองจัดอีกทีนึงก็คือวันเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการกลับมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำแผนระยะยาวครับ
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าคึกคักกันพอสมควรเลยใช่ไหมฮะตอนนี้อยุธยาเนี่ยนะครับเห็นว่าไม่ใช่ว่าขายดีแค่ในจังหวัดเท่านั้นนะฮะหลายๆจังหวัดเนี่ยก็มีการสั่งไปขายด้วยรวมทั้งนะฮะวันนี้มีมีพาดหัวข่าวบอกว่าเอ่อส่งไปที่เกาหลีด้วยเลยเหรอฮะ
จริงๆ อืม ค่ะ
ครับเท่าที่เท่าที่คุยกับแม่ค้าตรงนี้ผมอาจจะยังมีข้อมูลไม่มากนะครับแต่ว่าเอ่อเท่าที่คุยกับแม่ค้าก็มีเรื่องของการส่งไปต่างประเทศอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นการชิปปิ้งแบบทางไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นกระแสของมิลลิก็กินข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ
สิ่งที่ต่างชาติเวลามาก็จะนึกเป็นขนมผมว่าเป็นขนมหวานแรกๆที่ คนต่างชาติจะอยากมาทานนะครับผมว่าพอไปเป็นเรื่องของโรตีสายไหมเนี่ยก็อาจจะเป็นอีก
ค่ะ
option หนึ่งให้เขาอยากมาลองครับแล้วก็ตอนนี้เปิดประเทศแล้วด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับอ่าคุณธนานันท์ได้ลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ค้าตัวจริงไหมฮะไปถามเขาไหมครับว่าโอ้มันขายดีขึ้นขนาดไหนฮะ
เอ่อก็ก็ลงไปคุยเอ่อไปคุยนะครับเมื่อวันเอ่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเราก็มีการเข้าไปคุยเหมือนกันแม่ค้าก็บอกว่าที่จริงแล้วนะครับมันก็มีการขายดีอยู่แล้วในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแต่ว่าคราวนี้เห็นเขาก็บอกว่ามีการทำออเดอร์เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าด้วยความที่เขาอาจจะยังไม่แน่ใจในกระแสหรือเปล่าเขาเลยทำเพิ่มมาไม่เยอะแต่ว่าแต่แต่เราอาจจะต้องดูกระแสในสัปดาห์นี้กันอีกทีนึงดูว่าเฮ้ยมันเลี้ยงมันประคองได้ขนาดไหนถ้าเกิดว่ามีมีออเดอร์เอ่อมีมีความต้องการเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้จะมีวันหยุดยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นตัววัดได้ดีเลยครับว่ากระแสนี้สามารถไปต่อได้ไกลขนาดไหนครับ
ค่ะ
ครับแต่โดยรวมแล้วนะฮะถามถึงการท่องเที่ยวของอยุธยานะครับในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานี่บรรยากาศการท่องเที่ยวนอกจากโรตีสายไหมแล้วนะฮะบรรยากาศการท่องเที่ยวเนี่ยมันคึกคักขนาดไหนฮะ
เอ่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่มเยอะกว่าเดิมแต่อาจจะไม่มากนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวหลายวันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดที่ไกลหน่อยจะได้รับอานิสงส์ในการท่องเที่ยวในวันหยุดยาวห้าวันที่ผ่านมานะครับเพราะเพราะเวลามันเยอะเนาะเขาก็จะเดินทางไปจังหวัดที่ไกลได้หน่อยนะครับแต่ว่าลองดูเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่ได้คึกคักเท่าที่เราคาดการเอาไว้แต่เชื่อว่าถ้าเกิดเป็นวันหยุดปกติเนี่ยวันหยุดที่เป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ก็มีความคึกคักพอสมควรครับ
อืมนะฮะโดยรวมแล้วก็ถือว่าเศรษฐกิจแบบดีขึ้นนะฮะ
ดีขึ้นครับคือคืออยุธยาเนี่ยเป็นเป็นเมืองที่คนเขาจะไม่ได้มาในระยะยาวคือไม่ได้มาอยู่สามวันสี่วันเหมือนแบบเป็นหัวหินชลบุรีที่เขาไปได้นานดังนั้นเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยความคึกคักก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ว่าก็คือมากกว่าปกติแต่อาจจะต้องดูวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะครับลองดูอีกทีหนึ่งว่าเอ่อเวลาคนเขาวางแผนเที่ยวแบบ
ค่ะ ค่ะ
one day trip เนี่ยหรือสองวันหนึ่งคืนเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่ามีความต้องการเพิ่มมากขึ้นแน่ๆครับ
อืมมีคำถามจากทางบ้านว่าคือเพิ่งไปล่องเรือรับประทานอาหารในช่วงกลางคืนคือมันเป็นช่วงค่ำพอดีนะคะประทับใจมากอยากจะดิฉันก็เลยมานึกถึงไอเดียอย่างในกรุงเทพจะมีประเภทเรือที่ล่องชมแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนบางทีดูไฟแล้วก็ชีวิตริมแม่น้ำแต่ชีวิตริมแม่น้ำกลางคืนจะไม่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น ดูไฟซะส่วนใหญ่
ครับ
มันมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะจุดไหนที่ มีโอกาสที่จะพัฒนาแบบนี้ได้บ้างไหม
ครับตอนนี้ปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับก็คือในเรื่องของการประดับไฟตามโบราณสถานต่างๆนะครับซึ่งเอ่อถ้าที่เห็นความสวยงามเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามร้านอาหารซึ่งร้านอาหารเป็นคนที่จะรับภาระบางอย่างไป
อ๋อ
นะครับมันทำให้ให้สวยเป็นหย่อมๆนะครับแต่ว่ามีการพูดกันอยู่ว่าถ้าเกิดอนาคตเรามีการประสานกับการไฟฟ้าหรือบางอย่างแล้วมีการใช้งบบางอย่างเข้ามาเพื่อที่จะเอ่อทำให้เป็นทั้งเส้นเลยเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า มันก็เป็น เส้นการท่องเที่ยวเลยอ่า
ใช่ครับเป็นเส้นการท่องเที่ยวเป็นรูทไปเนี่ยเป็นรูทที่เรือล่องไปแล้วเห็นไฟค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเอ่อที่เราเห็นไฟจริงๆเนี่ยต้องลงเรียนตามตรงก็คืออาจจะเป็นช่วงที่สมมติเป็นร้านอาหารชื่อดังแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นวิว
อ๋อ
วัดอะไรเงี้ยร้านอาหารก็จะเป็นคนเอ่อ
ลงทุนเอง
ใช่ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้เยอะแต่ว่าช่วงนี้มันเยอะค่อนข้างเยอะครับเพราะร้านอาหารริมแม่น้ำตอนนี้ในจังหวัดนครศรีอยุธยาเยอะมากๆเลยทีเดียวมันก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับ
ค่ะอันนี้น่าสนใจแล้วก็คือดิฉันจะชอบมากไปเที่ยวอยุธยา แล้วก็เอ่อมันจริงๆมันอยู่ใกล้กรุงเทพมากสามารถที่จะเดินทางได้คล่องและเอ่อสะดวกเส้นทางก็มีเรียกว่าสะดวกสบายนะคะจริงๆในหลายๆจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพก็มีโอกาสที่จะมาเที่ยวแบบนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดท้ายให้คุณธนานันท์เชิญเที่ยวอยุธยากันหน่อยครับ
<laughs> ช่วยขายของหน่อย
ฮะ
ขายของใช่ไหมคือ คือคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของโบราณสถานต่างๆที่ได้ยอมรับกันเป็นยูเนสโกด้วยนะครับก็คือหมายความว่ามีประวัติที่ยาวนานนะครับมีภาพจำที่ดีนะครับมีวัฒนธรรมที่ดีนะครับซึ่งหลายๆวัฒนธรรมเนี่ยบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้ถูกนำเสนอออกไปมากนักนะครับภายในคนในภายในจังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะนำเสนอตรงนี้ขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ไม่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเราก็อยากจะนำเสนอให้มาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็ในเรื่องของ facility ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการลงทุนเพิ่มมากเลยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาครับนอกจากการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วนะครับอยุธยาก็จะมีการท่องเที่ยวเหมือนกรุงเทพเลยเรามีห้างเซ็นทรัลอยุธยามีห้างอยุธยาซิตี้พาร์คที่มีการปรับปรุงพัฒนานะครับอันนี้ก็น่าเดินหมายความว่ามาเดินแล้ววัดแล้วร้อนๆนะครับเย็นๆก่อนจะกลับเข้ากรุงเทพก็มาช้อปปิ้งได้อันเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกับคนเมืองหมายถึงว่า urban life ครับมาเที่ยวด้วยแล้วก็ร้อนๆก็มาเที่ยวห้างตรงนี้ผมว่าเหมาะสมแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะครับในช่วงโดยเฉพาะในวันหยุดยาวที่จะถึงครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณธนานันท์ครับ
ได้ครับพี่เคนโดครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี